ขอเจริญพร ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน ท่านทั้งหลาย อาตมามีข่าวดี ที่มาพูดคุยกับญาติโยมศรัทธาสาธุชน ข่าวดีที่ว่านี้ก็หมายความว่า เป็นโอกาสอันดีที่โยมได้สร้างบุญสร้างกุศล บัดนี้ ถึงวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาอีกแล้ว วันสำคัญที่ว่านี้ ก็คือวันอาสาฬหบูชา อย่างหนึ่ง และวันเข้าพรรษาอีกอย่างหนึ่ง คนละวันนะโยม วันอาสาฬหบูชานั้นคือวันขึ้นสิบห้าค่ำ วันเพ็ญกลางเดือนแปด นั่นเป็นวันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษานั้น ถัดไปอีกหนึ่งวัน คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดนั่นเป็นวันเข้าพรรษา ญาติโยมทั้งหลาย ในสองวันนี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา อีกเป็นประการหนึ่งอีกประการหนึ่ง ที่ว่าเป็นวันสำคัญนั้น วันอาสาฬหบูชานั้น เป็นวันที่มีความสำคัญสามประการ เกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนา ประการที่หนึ่งวันเพ็ญกลางเดือนแปดนี้ เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงพระ ธรรมจักรกับปวัตตสูตรเป็นครั้งแรก ประการที่สอง วันนี้ วันเพ็ญกลางเดือนแปดนี้ เป็นวันที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พระอริยสงสาวก เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกและอีกประการหนึ่ง วันนี้วันเพ็ญกลางเดือน แปดนี้ พระพุทธศาสนา ได้พระรัตนตรัยครบสามรัตนะเป็นครั้งแรก เนี่ยญาติโยม เนี่ยนี่เรียกว่าแสดงธรรมจักรเป็นครั้งแรก พระสงฆ์สาวกเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก พระรัตนตรัยครบสามรัตนะเป็นครั้งแรก ท่านทั้งหลายอาตมาขอขยายความว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แก่พระบรมเสกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พระองค์ก็เสด็จ พระดำเนินพระองค์ตรัสรู้เมื่อวันเพ็ญกลางเดือนหก หลังจากนั้นมันเป็นเพียร แล้วจากนั้นก็เสด็จพระดำเนิน ไปสู่เมือง พาราณสี ซึ่งตั้งใจจะไปโปรดพระสุเบญจวัคคีย์ ซึ่งไปอยู่ที่นั่น ก็พระองค์ก็จะเดินไปถึง เมืองพาราณสีนั้น ในวันเพ็ญกลางเดือนแปดนี้ได้แสดง พระธรรม คือธรรมจักรกัมมสูตรนั้นโปรดภิกษุเบญจชีทั้งห้า และภิกษุเบญจชีทั้งห้านั้นมีหัวหน้าก็คืออัญญาโกณฑัญญะวปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ องค์ที่หนึ่ง ก็ได้รู้ได้เห็นตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าอย่างกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมัง ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดพวงย่อมมีดับไปเป็นธรรมดา เนี่ยพระโกณฑัญญะได้รู้ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดง ในวันเพ็ญกลางเดือนแปดนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดอุทานวาจาว่าอัญญาสิติวัตโกโกณฑัญโยอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยพระอัญญาโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอได้รู้แล้วหนอดังนั้นตั้งแต่ดัดบัดวันนั้นมาโกณฑัญญะก็ได้ชื่อเพิ่มว่าเป็นอัญญาโกณฑัญญะ สืบต่อมา เออก็ วันนี้ ถือว่าพระองค์แสดงพระ ธรรมเทศนาเป็นครั้งแรก และพระธรรมจักรนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยที่ว่าเป็นครั้งแรก แล้วก็เมื่อแสดงธรรมเช่นนี้แล้ว โกณพระโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม ก็ขอบวชในพระศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รับสั่งว่ามาเถอะเป็นภิกษุมาเถิดทำรักษาดีแล้วท่าน เป็นภิกษุมาเถิดโกณฑัญญะก็เป็นพระภิกษุสงฆ์สาวก ก็ถือว่าวันนี้ได้พระอริยสงฆ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก และเมื่อได้พระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกแล้ว ก็ได้พระรัตนตรัยครบสามแล้วเป็นครั้งแรก เดิมมีสองรัตนะคือพุทธรัตนะกับธรรมรัตนะ พุทธรัตนะก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมรัตนะก็คือพระธรรม สังฆรัตนะยังไม่มี ก็มีสองพระพุทธเจ้ากับพระธรรมคำสอนของพระองค์ วันนี้ได้พระอัญญาโกณฑัญญะเกิดขึ้นก็เป็นพระสงฆ์ก็เรียกเป็นสังฆรัตนะ ดังนั้นพระรัตนตรัยก็เกิดครบสามในครั้งแรกในครั้งนี้นี่เป็น เป็นประการสำคัญของพุทธศาสนา ดังนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อมาถึงวัน อาสาฬหบูชาเช่นนี้แล้วญาติโยมรู้เช่นนี้แล้ว ก็ ร่วมด้วยช่วยกันถวายบุญกุศลสืบเนื่องอีกวันหนึ่งคือวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษานั้นเป็นวันแรมหนึ่งค่ำ เป็นวันที่พระสงฆ์ทั่วสังฆมณฑล จะต้องอธิษฐานการอยู่จำพรรษา การอธิษฐานจำพรรษานั้นก็เรียกว่าจะตั้งใจอยู่ณที่ใดที่หนึ่งโดยไม่ไปแรมคืนที่ไหนตลอดไตรมาสสามเดือน อ่าสามเดือนอันนี้เรียกว่าเข้าพรรษา ญาติโยมก็รู้อยู่แล้วเอาละขอโมทนาว่า ญาติโยม ทั้งวันอาสาฬหบูชาก็ตาม ทั้งวันเข้าพรรษาก็ตาม ญาติโยม มาปฏิบัติธรรมกัน โยมให้ไปประธรรมชวนญาติโยมว่า ให้นุ่งขาวห่มขาวให้นุ่งขาวห่มขาวบำเพ็ญทานกุศลรักษาศีลห้า อันนี้ญาติโยมทุกคน ญาติโยมต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมการศาสนาท่านกฤษยพงศ์สิริท่านอธิบดีกรมการศาสนาเป็นห่วงญาติโยมทั่วๆไป ต้องการเชิญชวนญาติโยม ให้ ปฏิบัติธรรมในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา โดยที่ว่าให้ญาติโยมนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมใส่บาตรรักษาศีล ผู้รักษาศีล โยมทุกคนนะ โยมทุกคนมีศีลห้าด้วยกัน เรามีศีลห้าด้วยกันทุกคน เพราะศีลห้านี้เป็นนิจศีล เป็นนิจศีล โยมไม่ต้องไม่ได้รับที่ไหนกับใครไหนก็ ปฏิบัติดีชอบตามศีลห้านี้ก็ชื่อมีศีลห้า และการปฏิบัติศีลห้านี้ เป็นเป็นประการสำคัญนะโยมนะ ศีลห้านี้เป็นหลักประกันสังคม สังคมทุกสังคมไม่ว่าสังคมใด ถ้ามีศีลห้าแล้ว สบายทุกสังคม พี่น้องญาติโยมศรัทธาสาธชนไม่ต้องกังวลด้วยการที่จะถูกฆ่าถูกปล้นถูกลักอะไรต่างๆถ้ามีศีลห้า นั้นศีลห้านี้จึงสำคัญ โยมโยมจะเห็นว่าศีลห้านี้เป็นธรรมดา ศีลห้านี้เป็นหลักประกันสังคมสังคมถ้ามีศีลห้า ก็สบายอาตมา อาตมาร่วมกับผู้ว่าการจังหวัด ทั่วๆไปหลายจังหวัด ให้ตั้งโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า หมู่บ้านรักษาศีลห้าหมายความว่าในหมู่บ้านหนึ่ง ให้รณรงค์ในหมู่บ้านหนึ่ง เมื่อมีผู้รักษาศีลห้า อย่างอย่างน้อยได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในหมู่บ้านนั้น ให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะให้ป้าย ป้าย ป้ายว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้า ถ้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ให้โล่ขึ้นไป มีมีทำกันหลายจังหวัดแล้วสระบุรีลพบุรี สระแก้ว แก่แก้วพิษแพร่แพร่ นครสวรรค์พิษณุโลกอุตรดิตถ์สุโขทัย ตากตากก็ อุทัยธานี ทำกันหลายจังหวัด นั้น หมู่บ้านสันห้านี้ก็เป็น ประการสำคัญถ้าญาติโยมทุกคนตั้งใจรักษาศีลวันนี้เอาแต่เพียงว่า ให้ญาติโยมรู้จักวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาให้ญาติโยมนุ่งขาวห่มขาว ทั่วประเทศไทย จะสวยงามไม่ใช่น้อยทีเดียวทุกคนนุ่งขาวห่มขาวในวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาทำ ทำบุญตักบาตรและปฏิบัติธรรมรักษาศีล อาตมาขอเจริญพร ท่านกฤษยพงศ์สิริที่กรมศาสนาที่ท่านได้ มีศรัทธาประสาทะห่วงใยญาติโยมขอให้ญาติโยมได้มาปฏิบัติธรรมนี้และขอโมทนากับญาติโยมทุกท่าน ที่ได้ ตั้งใจปฏิบัติดังที่ว่านี้ทุกประการขอความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความสวัสดีจงมีแก่ท่านหลายทุกท่านเทอญ